สวัสดีครับพบกับ Amulet Prince อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระ ดีๆมานำเสนอนะครับ เป็น <coughs> พระนาคปกสธนะครับ ลพบุรีนะครับ ปี 2534 นะครับ เนื้อเงินนะครับ สมเด็จพระเทพเป็นประธานในพิธีนะครับหลวงพ่อแพรปลุกเสกนะครับ และพระเกจินะครับ ที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพนะครับ พระปี 34นะครับ เนื้อเงินนะครับ แต่ว่าก็ตามอายุนะครับ เก็บเนื้อเงินจะดำหน่อยนะครับ ผ่านการสัมผัสเยอะนะครับ นี่ไม่ได้ล้างผิวนะครับเดิมๆนะครับ ต่อโค้ดตัวรอนะครับ พระ <coughs> พิมพ์เล็กนะครับนาคปกพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับมีโค้ดตัวรอนะครับ
สักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอ
โค้ดตัวรอตรงนี้นะครับ
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
ต่อโค้ดตัวรอนะครับ พิมพ์เล็กนะครับนาคปกพิมพ์เล็กนะครับ พระดีมวลสารดีพิธีใหญ่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เนื้อเงินนะครับ เหลือน้อยแล้วนะครับ หายากแล้วนะครับ เลี่ยมขึ้นคอสวยงามเลยนะครับ ราคา 800 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีภาพนิ่งดูได้ใน Facebook ดูใน LINE นะครับ ฝาก <coughs> กดติดตามช่อง YouTube กดติดตามช่อง <coughs> ร้านค้าใน Lazada ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่มาจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ นี่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับเนื้อเงินพิมพ์เล็กนะครับ ผิวคล้ำหน่อยนะครับเนื้อเงินนะครับ ธรรมชาติของเนื้อเงินนะครับ ไปล้างผิวได้นะครับ <coughs> เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่นะครับเนื้อเงินนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ครับผม ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จปลอดภัยจากโควิดนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ คุณพระคุ้มครองครับ สาธุ สาธุ สาธุ